เมืองหลวงแห่งทุ่งหญ้าสเตป แม่น้ำอมูดาเรีย มีต้นกำเนิดในเทือกเขาพาเมีย และไหลลงสู่ทะเลทรายทางเหนือเป็นระยะทาง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ครั้งหนึ่งในอดีตที่ยาวนานแม่น้ำนี้คือหลักบอกถึงเขตสิ้นสุดของโลก ชาวกรีกโบราณเรียกแม่น้ำนี้ว่าออกซัสและเชื่อว่าเขตอีกฝั่งของแม่น้ำสายนี้เป็นที่ของชนเร่ร่อนแห่งทุ่งหญ้าสเตป พวกอาหรับก็รู้จักแผ่นดินที่อยู่ระหว่างแม่น้ำอมูดาเรียกับแม่น้ำซีดาเรียนี้เช่นกัน พวกเขาเรียกแผ่นดินนี้ว่ามูราอันนาฮาราซึ่งแปลว่าที่ที่เลยแม่น้ำไป และพวกเขาคิดว่ามันต้องเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆในปัจจุบันนี้เกษตรกรจะใช้น้ำในแม่น้ำเพื่อหล่อเลี้ยงไร่ต้นฝ้ายซึ่งเป็นไร่ต้นฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียกลาง ในปัจจุบันนี้พื้นแผ่นดินที่เคยมีชื่อว่ามูวราอันนาฮารา จะอยู่ในเขตของสหภาพโซเวียตเสียเป็นส่วนใหญ่ นี่คือซากที่หลงเหลืออยู่ของอัฟราเซียบซึ่งเป็นโอเอซิสที่เก่าแก่ของมูวราอันนาฮารา ที่นี่เคยมีกำแพงใหญ่ของสมขันอยู่ พระถังซัมจั๋งนักเดินทางที่มีชื่อเสียงเคยผ่านมาที่นี่ตอนที่เดินทางไปอินเดีย พระถังซัมจั๋งเขียนถึงเมืองสมขันเอาไว้ว่า แผ่นดินนั้นอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ขึ้นหนาและดอกไม้และผลไม้ก็เติบโตอย่างสมบูรณ์ อากาศนั้นอบอุ่นสบายที่นี่คือศูนย์กลางของดินแดนตะวันตก ปัจจุบันนี้สถานที่ที่พระถังซัมจั๋งเคยเรียกว่าศูนย์กลางของดินแดนตะวันตก เหลือแต่ซากปรักหักพัง เมืองสมาขันสมัยใหม่อยู่ทางทิศใต้ของที่นี่ มีเมืองเพียงสองสามเมืองที่รุ่งเรืองและล่มสลายอย่างน่าทึ่งเหมือนสมาขัน สมาขันถูกกองทัพที่ยิ่งใหญ่ทำลายลงถึงสองครั้ง กองทัพแรกเป็นกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชในสมัยก่อนคริสตกาล กองทัพที่สองเป็นกองทัพมองโกลที่นำโดยเจงกิสข่านในศตวรรษที่สิบสาม แต่ในศตวรรษที่สิบสี่สมาขันก็รุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งภายใต้การนำของไทเมอร์เจ้าแห่งทุ่งหญ้าสเตปและสมาขันก็รุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยที่เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิของพระเจ้าไทเมอร์นี่เอง และนี่เป็นที่มาของคำพูดที่ว่า สิ่งที่เจงกิสข่านทำลายไทเมอร์จะสร้างขึ้นมาใหม่ เรามาถึงสมาขันในเดือนพฤษภาคม ฤดูร้อนของเอเชียกลางกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงกลองละครสัตว์ที่มีชีวิตชีวาเปรียบเหมือนความดีใจของผู้คนกับฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง คณะละครสัตว์ซึ่งเดินทางไปทั่วแถบนี้ทั้งปีกลับมายังสมาขันทันฤดูโปรดพอดี ปัจจุบันนี้สมาขันมีจำนวนประชากร ห้าแสน คน ตลาดนัดที่นี่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลาง นับตั้งแต่ตลาดเปิดตอนหกโมงเช้าตลอดทั้งวันจะมีคนมาที่ตลาดนี้ถึง สองหมื่น คน ที่นี่แตงขนาดเท่าลูกรักบี้จะมีราคา สี่สิบ โคเปก คนพื้นเมืองกล่าวว่าฤดูร้อนของทะเลทรายนั้นไม่มีอะไรจะสดชื่นไปกว่าแตงเย็นๆอีกแล้ว สินค้าที่นี่เป็นสินค้าที่ชาวนาตามคอคอสที่อยู่บริเวณรอบๆที่นี่นำมาขาย หน้าตาของผู้ขายก็มีความแตกต่างกันออกไป พอๆกับสินค้าของที่นี่ มีกลุ่มคนมากกว่า ห้าสิบ เชื้อชาติที่อาศัยอยู่ในสมขัน
Доброе утро。Доброе утро。わかりません。
Доброе утро. Не понимаете по-русски?
あなたは何人ですか？
А, скажите, пожалуйста, а, кто вы по национальности? Узбек. А, узбек.
あなたは？
А, кто, кто вы по национальности? Таджик.
お国はどこですか？
Скажите, пожалуйста, кто вы по национальности?
朝鮮の。Доброе утро。Доброе утро。
あの、
えー、日本です。日本ってそんなに遠い国じゃないんですよ。
Вы думаете, что да,
今飲んでらっしゃるのはお茶ですか？これはちょっとさ、
チャイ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 。
はい。この模様が、あの、ウズベク独特の矢がすりのような模様なんです。
ไทเมอร์เลือกสมขันเป็นที่ตั้งเมืองหลวงในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ พระองค์โปรดเมืองนี้มากกว่าเมืองอื่น หลังจากการออกสงครามแต่ละครั้ง พระองค์จะนำศิลปินและช่างฝีมือท้องถิ่นของเมืองที่ตีมาได้มาอยู่ที่นี่ อาคารที่สวยงามค่อยๆผุดขึ้นมาทีละหลัง และวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองก็เกิดขึ้นที่นี่ ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดมีการกล่าวถึงเมืองนี้ว่า ซามาขันคือศูนย์กลางของโลก ที่กลางเมืองซามาขันมีโรงเรียนศาสนาอิสลามที่ก่อตั้งขึ้นมาระหว่างศตวรรษที่ สิบห้า ถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด อยู่สามแห่ง ที่แถบนี้ของเมืองเรียกว่าริจิสถาน ถึงแม้ว่าสถาปัตยกรรมจะห้ามไม่ให้มีการสร้างเทวรูป แต่ที่ด้านขวามือของอาคารนี้ก็มีภาพของสัตว์และมนุษย์อยู่ สิงโตนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของซามาขัน จากเมืองซามาขันที่เป็นที่ตั้งมั่นแห่งนี้พระเจ้าไทเมอร์จะเอาเดินทางไปทำสงครามตลอดรัชสมัยของพระองค์ อาณาจักรของไทเมอร์นั้นกว้างใหญ่มหาศาล มันเริ่มจากชายแดนของจีนครอบคลุมพื้นที่ของทุ่งหญ้าสเตปทางใต้ของรัสเซียทั้งหมด และที่ทางทิศตะวันออกกองทัพของพระองค์กรีธาทัพจากเมืองเอสฟาฮานซึ่งเป็นเมืองหลวงของเปอร์เซียไปยังแบกแดดและดามัสกัสที่แองคาราซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศตุรกี พวกเขาเอาชนะกองทัพของอาณาจักรออตโตมันที่เรืองอำนาจมานาน และทางทิศใต้พวกเขายึดครองแผ่นดินต่างๆตั้งแต่อัฟกานิสถานไปจนถึงอินเดีย เชื่อกันว่าพระเจ้าไทเมอร์ต้องการที่จะสร้างจักรวรรดิอิสลามที่ปกคลุมไปทั้งโลก โดยมีเมืองสมขันเป็นศูนย์กลาง พระองค์ดูแลให้พ่อค้าจากชาติต่างๆเดินทางได้อย่างปลอดภัย และเชื้อเชิญให้นักปราชญ์และศิลปินที่มีฝีมือมาอยู่ที่ซามาขัน สมขันกลายเป็นเมืองนานาชาติที่มีคณะทูตและพ่อค้าของทุกเชื้อชาติเดินทางไปมาได้อย่างอิสระ ชาวสเปนที่ชื่อรุยกอนซาเลสเดคลาวิโฮเขียนรายงานว่า เขาเห็นทูตจากจีนและสเปนเถียงกันว่าใครควรจะได้นั่งใกล้ไทเมอร์มากกว่ากัน คลาวิโฮเขียนในชีวิตของไทเมอร์ในช่วงหลังเอาไว้ว่า ทุกคืนไทเมอร์จะโปรดให้ข้าแผ่นดินเป็นร้อยๆมากินเลี้ยงจนถึงรุ่งสาง ชายและหญิงจะดื่มกินกันอย่างไม่หยุดหย่อน และมีเนื้อแกะและเนื้อม้ามากกว่าที่พวกเขาจะกินได้หมด ถึงแม้พระเจ้าไทเมอร์จะสร้างพระราชวังเอาไว้สำหรับพระองค์เองก็ตาม แต่พระองค์กลับทรงพำนักอยู่ในกระโจมหลังใหญ่ รอบๆกระโจมของพระองค์จะมีกระโจมอีกเป็นพันๆปักล้อมรอบอยู่อย่างเป็นระเบียบ เมื่อมีรับสั่งให้ออกเดินทางเมืองแห่งกระโจมนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนย้ายทันที นี่คือข้อสังเกตเกี่ยวกับเจ้าแห่งทุ่งหญ้าสเตปที่ชาวสเปนผู้นี้ได้บันทึกเอาไว้ ข้างใต้โดมเกออีเมียที่สวยงามจะเป็นที่พำนักสุดท้ายของไทเมอร์ อาคารแห่งนี้สร้างเสร็จก่อนที่ไทเมอร์จะสิ้นพระชนม์หนึ่งปี กล่าวกันว่าพอพระองค์ทอดพระเนตรเห็นอาคารสร้างเสร็จไทเมอร์ตรัสว่าโดมเล็กไปและมีรับสั่งให้สร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เราขอดูหลุมพระศพของไทเมอร์ ศาสตราจารย์แอสคารอฟจากสถาบันวิทยาศาสตร์อุซเบกของสหภาพโซเวียต เลยพาเราไปดู หลุมฝังพระศพของไทเมอร์จะอยู่ข้างใต้โดม และจะมีหลุมพระศพของพระราชวงศ์ของพระองค์อยู่ล้อมรอบ แต่ก่อนอื่นเราต้องการที่จะยืนยันว่ามีคำจารึกว่า ไทเมอร์ผู้สืบเชื้อสายจากเจงกิสข่านอยู่จริง
Здесь написано, вот, например, здесь из, э, изречение из Корана и про Тимура написано.
ああ、アラビア語でここがチムルの墓だ。あの、正確に何て書いてあるんですか？
Здесь э, Джахангир Амир Тимур э, возглавил большой империей, и он является великим правителем огромной территории. И его прах покоился здесь.
ศาสตราจารย์แอสคารอฟยืนยันว่าไม่มีการอ้างว่าไทเมอร์เป็นญาติของเจงกิสข่านอยู่เลย และท่านศาสตราจารย์ก็เสนอว่าจะพาเราไปดูหลุมฝังพระศพจริงของไทเมอร์ เพราะที่ฝังพระศพที่เราเห็นไม่ใช่หลุมฝังพระศพจริง ศาสตราจารย์แอสคารอฟพาเราไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งอยู่ข้างใต้ที่ฝังพระศพหลุมแรก
これが入り口ですか。
ศาสตราจารย์อธิบายว่าตามธรรมเนียมของศาสนาอิสลาม หลุมศพของคนตายถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์และไม่ควรเปิดให้คนเข้าชมท่ามกลางแสงภายในห้อง เราเห็นว่ามีโลงศิลาปรากฏอยู่ ศาสตราจารย์บอกว่านี่คือโลงพระศพจริงของไทเมอร์ เราเรียนรู้ว่าตั้งแต่ที่ไทเมอร์สิ้นพระชนม์มาได้ห้าร้อยเจ็ดสิบปี โลงพระศพศิลานี้ถูกเปิดออกแค่ครั้งเดียว เมื่อเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์ของอุซเบกและโซเวียตมาที่ห้องแห่งนี้ และยกฝาโลงศิลาที่หนักออก นี่คือพระศพของไทเมอร์อย่างไม่ต้องสงสัย พระเศียรของพระองค์หันไปทางเมืองเมกกะ และพระกรก็ทรงพาดอยู่กับพระอุระ พวกเขาจะเห็นมีเศษของผ้าไหมอยู่รอบพระศพ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นซากที่เหลืออยู่ของฉลองพระองค์ที่สวยงาม มีคนจากคณะสำรวจเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อนเหลือชีวิตอยู่เพียงคนเดียว แล้วเราได้มีโอกาสพบเขา
двадцать первого сняли крышу,
ปัจจุบันนี้คุณคายูมอฟเป็นผู้อำนวยการคณะกรรมการภาพยนตร์ของรัฐอุซเบกของ
значит, гроба. Кстати, дерево сохранилось, да, ни одного гвоздя.
สหภาพโซเวียต คุณเจราซิมอฟนักมนุษยวิทยาจากสถาบันวิทยาศาสตร์ ใช้วิธีการปั้นพระพักตร์ขึ้นมาใหม่โดยอิงจากกะโหลก นี่คือรูปที่ปั้นออกมา และคงเป็นรูปที่เหมือนจริงที่สุดของพระเจ้าไทเมอร์ เดือนมกราคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้า พระเจ้าไทเมอร์ทรงนำทัพที่มีทหารม้าสองแสนนายออกเดินทาง เป้าหมายของพระองค์ก็คือจีน สมัยนั้นจีนมีพระจักรพรรดิยงหยูแห่งราชวงศ์หมิงปกครองอยู่ จีนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ และไทเมอร์ทรงทราบว่าไม่ช้าก็เร็ว ทั้งสองประเทศต้องทำสงครามกัน แต่ชะตากรรมกำหนดให้ไทเมอร์เสด็จไปไม่ถึงประเทศจีน พระองค์ทรงพระประชวรด้วยพระโรคหวัดและสิ้นพระชนม์ลงระหว่างการเดินทาง ที่ที่พระองค์สิ้นพระชนม์เป็นเมืองเล็กๆชื่อว่าโอทรา ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในรัฐคาซัคของสหภาพโซเวียต ไทเมอร์มีพระชนมายุได้ หกสิบเก้า พระชนษาหลังจากที่เดินทางข้ามทะเลทรายเป็นวันๆ สิ่งแรกที่คณะเดินทางจะเห็น เวลาที่เข้าใกล้สมขันก็คือ อาคารใหญ่โตที่มีชื่อว่าบีบีคานิม ซึ่งเป็นพระนามของพระมเหสีของไทเมอร์ ที่ประตูด้านหน้ามีคำจากคัมภีร์กุรอานปรากฏอยู่ว่ายิ่งใหญ่ และเพียงหนึ่งเดียว ว่ากันว่าผู้คนสามารถอ่านคำนี้ได้จากระยะไกล ขนาดของอาคารนี้เป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียกลาง แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรของไทเมอร์ อาคารนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และกว้าง หนึ่งร้อย เมตร ตามตำนานนั้นกล่าวว่า มันเป็นของขวัญที่พระมเหสีที่ทรงพระเยาว์ของไทเมอร์ทรงสร้างให้ ระหว่างที่พระองค์เดินทางไปอินเดีย แต่พอพระองค์เสด็จกลับมาไทเมอร์มีรับสั่งว่าบีบีคานิมนั้นเล็กไป และมีรับสั่งให้สร้างขึ้นมาใหม่ พวกเขายังสร้างอาคารนี้ไม่เสร็จตอนที่ไทเมอร์สวรรคตระหว่างที่เสด็จไปเมืองจีน และทันทีที่สร้างอาคารนี้เสร็จแผ่นกระเบื้องก็เริ่มหลุดลงจากหลังคา แม้จนปัจจุบันนี้ชาวเมืองก็เรียกบีบีคานิมว่าอาคารที่สร้างไม่เสร็จ มีการซ่อมแซมบีบีคานิมมาจนถึงทุกวันนี้ ครอบครัวชาวสมขันสามตระกูลมีหน้าที่บูรณะอาคารนี้ ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีวิธีก่อสร้างแบบดั้งเดิมที่ถูกถ่ายทอดจากพ่อถึงลูกมาเป็นเวลาหลายร้อยปี นี่คือตระกูลอาซาดอฟซึ่งเป็นตระกูลช่างที่มีฝีมือที่สุดของสมาขัน คุณอูมาอาซาดอฟที่มีอายุหกสิบปีเป็นผู้นำของครอบครัวนี้ เขาได้ค่าจ้างเดือนละสี่ร้อยรูเบิลซึ่งมีค่าประมาณห้าร้อยเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นเงินที่มากกว่ารายได้โดยเฉลี่ยของโซเวียตประมาณสองเท่า สมาชิกทั้งเก้าคนของครอบครัวจะมีหน้าที่พิเศษต่างกันออกไป พวกเขาทำงานที่บีบีคานิมนี้มาสิบเอ็ดปีแล้วคุณอาซาดอฟได้รางวัลอุสตาซึ่งเป็นรางวัลด้านศิลปะที่สูงที่สุดของรัฐอุซเบก จุดสูงสุดของโดมบีบีคานิมอยู่สูงจากพื้นสามสิบเจ็ดเมตร งานที่ความสูงขนาดนี้ดำเนินไปอย่างช้าๆ เราถามคุณอัสดอฟว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะซ่อมแซมบีบีคานิมเสร็จ เขาตอบว่าเราต้องใช้เวลาสิบปีถึงจะทำได้เท่านี้ มันคงต้องใช้เวลายี่สิบปีถึงจะเสร็จผมคงตายก่อนที่จะซ่อมเสร็จแต่ลูกๆผมจะซ่อมจนเสร็จ แถบเมืองเก่าของซามาขันยังมีบรรยากาศแบบโอเอซิสโบราณอยู่ บ้านจะอยู่ติดกัน มีกำแพงต่ำสีขาวด้านหน้าจะมีลำธารเล็กๆ ที่กลางลานมีต้นไม้ใบหนาขึ้นอยู่หนึ่งต้น มันช่างดูเหมือนกับเมืองที่เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเมื่อนานมาแล้ว ผู้คนในเมืองนี้บอกว่าความสุขที่สุดของพวกเขาก็คือการได้กินอาหารกลางแจ้ง และตลอดทั้งเมืองก็มีโต๊ะใต้ร่มไม้ที่ผู้คนต่างก็ออกมานั่งดื่มน้ำชาและพูดคุยกันอย่างร่าเริง ครอบครัวซาดอฟเชิญเรามากินอาหารกับพวกเขา และก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ครับมันเป็นการกินอาหารกลางแจ้ง มีการตั้งโต๊ะที่มีอาหารอยู่เต็มไปหมด ที่ด้านหนึ่งคุณอัสดอฟนั่งอยู่กับหลานสาว ส่วนอีกข้างก็เป็นมารดาอายุเจ็ดสิบเก้าปีของเขา คุณนายอัสดอฟทำอาหารพิเศษของสมขันที่มีชื่อว่าพล็อกซ์เลี้ยงเรา มันคล้ายๆข้าวผัด และถือว่าเป็นอาหารชั้นเยี่ยมสำหรับเลี้ยงรับรองแขก เดลิบา ภรรยาของลูกคนที่สองของอาซาดอฟ เพิ่งแต่งงานเข้ามาในครอบครัวนี้เมื่อครึ่งปีก่อน